นิวพาเข้ามาดูห้องซาวน่าอีกรอบนะคะ นี่คือจุดบริเวณที่เราวางสัมภาระนะคะ ข้าวของ เขาก็จะมีอ่าถอดรองเท้า เขาก็จะมีอ่าแผ่นกันแผ่นรองก้นนะคะเวลาที่เรานั่งในห้องซาวน่า นี่ข้างในนะคะ ข้างในมันจะมีอ่า เครื่องก่อฟืนนะคะ เราใช้เป็นฟืนนะ ฟืนก่อไฟ ไฟก็จะมา ทำความร้อนให้กับก้อนหินนะคะ แล้วก้อนหินที่มันร้อนเนี่ย แล้วก็ไอไอความร้อนที่มันวิ่งจากท่อเนี่ย มันก็จะวิ่งผ่านนะ ผ่านตัว ต้มน้ำร้อน ในนี้นะคะ เราก็จะเติม น้ำลงไปนะคะ เห็นไหมน้ำเต็มเลยนะ น้ำยังอุ่นอยู่เลย เราก็เติมน้ำลงไปนะ แล้วไอ้ท่อเนี้ยมันก็จะเก็บความร้อน ความร้อนมันจะวิ่งผ่านท่อนี้นะคะทำให้ท่อทองเหลืองนะคะ เนี่ยเป็นท่อทองเหลือง ท่อทองเหลือง ทำให้ความร้อนจากจากท่อทองเหลืองเนี่ย มันมาต้มน้ำที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดน้ำต้มเนี่ยลงไปในอ่างเพื่อนๆ แล้วก็จะเปิดน้ำจากก๊อกเนี่ยเป็นน้ำเย็น ผสมกับน้ำต้มให้กลายเป็นน้ำอุ่นนะคะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในซาวน่านะ นั่งอยู่ในซาวน่า พอครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็จะอาบน้ำคือใช้น้ำอุ่นที่มาจากน้ำร้อนที่มาจากน้ำต้มนะ เปิดลงมาในถังแล้วก็เปิดน้ำเย็นผสมกลายเป็นน้ำอุ่น แล้วเราก็ใช้น้ำเนี่ยอาบ ชำระร่างกาย อันดับแรกซาวน่า อันดับที่สองก็คือการอาบน้ำอุ่น ที่มาจากการต้ม ในห้องซาวน่าทำให้ร่างกายเราเนี่ย รู้สึกสะอาดสดสดชื่นมากกว่าปกติ นี่แหละค่ะที่นิวชื่นชอบซาวน่าที่นี่นะคะ เรามองออกไปก็จะเห็นทะเลสาบ โอ้ มันได้ฟีลที่ เป็น วัฒนธรรม อารยธรรมของชาวฟินแลนด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอเค ในนี้ก็จะกลับไปที่รถนะคะ แต่งตัวแล้วก็เดินทางต่อ ว่าป่านี่แปลว่าฟรีนะคะ แปลว่าฟรี คือสามารถที่จะเดินเข้าออกได้ฟรี พอหันมาได้นะ จะเป็น varattu Varattu นี่แปลว่าจองนะคะ คือห้องนี้มีคนใช้บริการอยู่ ก็ห้ามเข้านะคะ ตอนนี้ไม่มีคนใช้บริการแล้วก็ใช้คำว่า vapaa ก็คือว่าฟรีนะคะ สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ เพื่อน นี่คือสภาพนิวนะ <laughs> ตื่นนอน เราก็จะไป แช่น้ำนะคะ ในน้ำทะเลสาบ ก่อนแล้วก็มาแต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อ อากาศเย็นมาก ลมเย็นมาก ไปดูกันเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมนะคะ <laughs> ของชาวฟินแลนด์ ที่เราจะมาแช่น้ำในช่วงเช้านะคะ ที่ทะเลสาบ หรือว่าเล่นน้ำช่วงเช้าล้างตัวนะคะ แล้วเราก็จะ แต่งตัวนะคะ เดินทาง ไปยังอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้พระเอกของนิวนะคะ อยู่ นิวก็ไม่กล้าไปไกลนะคะ นิวกลัว อาหมูอุ้ยเตี่ย น้ำเย็นมากสดชื่น เดี๋ยวนี้ทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง วัฒนธรรมนะคะ ของชาวฟินแลนด์ ถ้าเราพักอาศัยอยู่ที่ บ้านพักฤดูร้อนเนี่ย เราก็จะมาว่ายน้ำนะที่ทะเลสาบ ช่วงเช้าก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นการอาบน้ำนะคะ แต่ว่าน้ำที่เนี่ยมันจะเย็น สดชื่น สดชื่นสุดๆ สดชื่นมากๆ มันได้ฟีลที่มีความสุขมากแล้วก็ผ่อนคลาย เดี๋ยวนิวจะลงไปว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ นิวจะตั้งกล้องทิ้งไว้ข้างบนนะคะ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ไม่ลึก เพื่อเรามาดู อุณหภูมิน้ำนะคะ อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย โอเค
Yhteinen elämä Kankaanpää.
เป็น เป็นการว่ายน้ำ ที่ สดชื่นนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งวัฒนธรรมของชาวฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ NiuFinland ค่ะ